ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะคุยกับค้ำคูณนะครับ วันนี้แม่จ๋าจะไปงานบวชของพี่รักเกรียงไกรดูนะ ค้ำคูณไม่ยอมอีก ฟังแม่พูด ฟังกันก่อน น้องอ่ะดื้อ ค้ำคูณดื้อ ไม่ฟัง นอนคนเดียวได้ไหม นอนได้ไหมครับ อยู่บ้านรอได้ไหมครับ วิกลัวผี ตายแล้ว ลูกกลัวผี จริงเหรอลูก ฮะน้องกลัว หน้าตาแบบนี้มีกลัวอะไรด้วยเหรอลูก หืมหนูกลัวเหรอลูก ใช่ไหม หนูกลัว ค้ำคูณกลัว ตายแล้ว โอ้กลัวมาก จริงเหรอลูก หนูกลัวมากขนาดนั้นเลยเหรอตาจนแบวเลยลูก ตายแล้วค้ำคูณกลัวผี อูน่าสงสาร อยู่ไม่ได้เหรอลูก โอ้แม่สงสาร แต่แม่ต้องไปงานพี่เขาได้ไหมลูก ได้ไหมครับ ได้ไหมหนูอยู่คนเดียวได้ไหมครับ โอ้หนูอยู่ไม่ได้ โอ้น่าเอ็นดูเหรอลูกหนูเหงาจริงเหรอลูก โอ้ไม่ได้คำคุณอยู่ไม่ได้ ท่านผู้ชม FC ครับค้ำคูณบอกแม่อยู่ แม่ <coughs> ไปงานบวชค้ำคูณอยู่ไม่ได้ค้ำคูณกลัวผี โอ้ฟ้อง โอ้ค้ำคูณกลัว โอ้ร้องไห้เหรอลูก โอ้อ้อน โอ้น่าสงสาร ดูนะคะท่านผู้ชม ดู <laughs> โทรศัพท์แม่ร่วง